สวัสดีครับทุกคนครับต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave House of Toys ครับผม วันนี้เราจะมาต่อเลโก้กันครับผมกับ Rebuild the Galaxy Star Wars นั่นเอง ต้อนรับนะครับซีซั่นสองที่กำลังจะฉายทาง Disneyplus วันที่ สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ รอดูมา หนึ่ง ปีนะซีซั่นหนึ่ง ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็จัดเนี่ยเลโก้มันออกมาด้วยกันทั้งหมด สาม ชุด แล้วก็ดองเอาไว้ปีหนึ่งนะว่าจะต่อว่าจะต่อพอรู้ว่าเขามีซีซั่นสองก็เลยบอก เอ๊ะเดี๋ยวรอแล้วกันนะ ไม่รีบ เพราะว่ามันมีเลโก้ต่อมาเล่นทุกเดือนอยู่แล้ว แล้วก็ได้ฤกษ์สักทีครับ ใกล้จะเปรี้ยวแล้ว <laughs> นะอย่างที่เห็นข้างหน้านี้เลยนะครับ แล้วก็มีชุดใหม่ออกมาด้วยปีนี้ตอน สองพันยี่สิบห้า กับกล่องนี้ครับ กล่องเดียวเลยเป็น Snow Speeder นะครับผมชิ้นส่วน สามร้อยสี่สิบเก้า ชิ้นอันนี้ เรียกว่า The Force Burner Snow Speeder แล้วก็จะมี Darth Dave ครับ ใครยังไม่ได้ดูซีซั่นหนึ่งแนะนำให้ไปดูซีซั่นหนึ่งก่อนนะ มันต่อเนื่องกันนะครับ อารมณ์ถ้าเกิดเป็นแฟน Marvel มันก็คือ What If Star Wars นั่นเองกวนมากๆนะ สลับ character กันนู่นนั่นนี่อะไรปนมั่วกันไปหมด ตลกดีสนุกดีนะครับ แล้วซีซั่นนี้มีอะไรแปลกๆอีกเพียบแน่นะ จากตัวอย่างที่เห็นมาแล้ว แล้วก็จัดกล่องนี้มาเลยจากตัวอย่างนะครับ กับ Brickheads Ahsoka Tano นะครับ ตัวอื่นเป็น minifig นะอยู่ดีๆมี Ahsoka เป็น Brickheads เอามาเล่นด้วย แล้วก็มีนี่อีกตัวหนึ่งแต่ไม่ได้จัดมาก็คือชิวบัก้าครับ เป็น Buildable นะ ก็เห็นโผล่มาในโปสเตอร์แบบนี้ด้วยกับชิวี่นะครับ ก็ง่ายๆอ่ะซีรีส์เนี้ยมันทำออกมาขายของเล่นแหละนะเลโก้ co กับดิสนีย์นะทำ Star Wars นี้ออกมานะ ก็ใครที่ชอบ Star Wars แล้วก็ชอบเลโก้แบบผมโดนแน่นอน <laughs> และอีก สาม กล่องที่ออกมาตอนปี สองพันยี่สิบสี่ ครับผมนี่เลยกับเซตนี้ เจ็ดห้าสามแปดแปด Jedi Bob Starfighter ครับนะตอนที่ออกมาทุกคนก็นะในวงการเลโก้ในวงการ Star Wars Who is Jedi Bob <laughs> งงนะจนรอดูซีรีส์อ๋อ มันคือ character ใหม่เลยนะครับที่ดิสนีย์นะ Star Wars สร้างขึ้นมาให้เลโก้นะครับ หนังซีรีส์นี้โดยเฉพาะเลยกับ Jedi Bob อีกหนึ่งกล่องครับผมกับ เจ็ดห้าสามเก้าสาม ครับผมกล่องนี้ก็กวนมากๆ มันก็คือ TIE Fighter and X-Wing Mash Up ในซีรีส์ซีซั่นแรกเราก็ได้เห็นแล้วนะครับ X-Wing เป็นปีก TIE Fighter แล้วก็ TIE Fighter เป็นปีก X-Wing และกล่องสุดท้ายกล่องใหญ่ครับที่ฮือฮาที่สุดในลายนี้เลยนะครับ กับเซตนี้ The Dark Falcon นั่นเอง เจ็ดห้าสามแปดเก้า ครับนะหลายๆคนที่ชอบ Millennium Falcon เนี่ยแบบผมเลยนะ พอเห็นนะ Dark Falcon ยังไงก็ต้องจัด แล้วมันก็จะมี minifigure ที่แบบ Exclusive แบบแปลกๆเลยหลายตัวนะแล้วก็ตัวที่ไฮไลท์และน่าจะแบบว่าอีกหน่อยน่าจะ rare ก็คือตัวนี้กับ White Vader นั่นเองอ่า เรามาเริ่มจากนี่เลยละกันกล่องใหม่ล่าสุดปีนี้ สองพันยี่สิบห้า นะเพื่อใครยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้ดูนะครับ แล้วก็ไล่กันไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายกล่องใหญ่สุด Dark Falcon ทีหลังละกันนะจ๊ะ มาเริ่มที่เซตแรกกับ เจ็ดห้าสี่หนึ่งสี่ ครับ The Force Burner Snow Speeder ครับ ชิ้นส่วน สามร้อยสี่สิบเก้า ชิ้นนะมียานมาให้ หนึ่งลำ แล้วก็มีนะเหมือน Speeder สองอัน แล้วก็ minifigure สาม ตัว ฟูฟชิ้นส่วนครับผมนี่เลยมีเบอร์ หนึ่ง เบอร์ สาม เบอร์ สี่ สอง สี่ถุงง่ายๆครับกล่องเล็กมีอันนี้น่าจะเป็นตัวกระจกยานนะสติกเกอร์สวยมากนี่ลายไฟ หนึ่งแผ่นแล้วก็คู่มือเล่มเล็กๆหนึ่งเล่มครับอ่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันเลยวาบ
A few moments later.
เสร็จเรียบร้อยครับผมกับ The Force Burner Snow Speeder ครับถ้าเป็น Snow Speeder ปกติแล้วมันจะสีขาวใช่ไหมลุยหิมะ อันนี้มันเป็น Force Burner เออ ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ใน Rebuild the Galaxy มันก็ชอบอย่างเงี้ยแหละสลับกันเล่นมั่วๆนะยานลำนี้ทรงคือ Snow Speeder แต่มีไฟมี flame สีสวยชอบมากตอนต่อคือแดงเหลืองส้มนะแล้วก็สติกเกอร์ที่เป็น flame เนี่ยอารมณ์เหมือนแบบ Hot Rod เออรถแบบ American Muscle กระจกตัวนี้ให้มาชิ้นสวยเลยนะ สีเหลืองฟึบแล้วก็ข้างในมี cockpit นะครับ นั่งได้หนึ่งคนแล้วก็มีนี่ปล่อย speeder ปึ้งออกมาอีกหนึ่งลำตรงนี้ อันนี้แอบเท่เก๋ดีนะมีไฟด้วยธีมเดียวกันเลยนะ ก็เอา fig เข้าไปขี่ได้ แล้วก็จะมีเนี่ยมันเรียกว่าอะไร torrent อะไรยานที่มันยิงนะก็เอา fig ขึ้นไปยืนยิงได้นะครับผมรวมๆก็ถือว่าโอเค ยานตัวนี้สวยนะ Snow Speeder สีสวยขนาดกำลังดี มีปืนข้างหลังไว้ยิงตอนท้ายอันเดียวนะครับ แล้วก็จุดขยับมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้ว มีแค่ตรงกระจกนะเออก็ต่อง่ายๆ แล้วก็ speeder เก็บใส่กลับเข้าไปล็อกนิดเดียว โป๊ะแค่นี้เลยนะก็เท่ดี คราวนี้มาดู minifigure กันต่อครับ minifig ตัวแรกกับ Zig Gribling ครับก็คือ Dave Brother พี่หรือน้องนะ เออ นะ fig ก็มาเรียบๆง่ายๆครับ Zig ชุดนะ torso กับขาด้านหน้าปริ้นมาแขนไม่มี print แล้วก็มี print torso ด้านหลังมานะครับ fig มีสองหน้าชุบยิ้มกับเศร้านะแบบนี้ แล้วก็มี lightsaber สีส้มๆน้ำตาลนะของเจ้าซิกนะครับผมก็โอเค ตัวที่ สอง ครับผมกับ Darth Dave ครับ Dave กลายเป็น Darth แล้วนะฝั่งซิด lightsaber สีแดงนะครับ แขนข้างนี้เป็นแบบเสื้อแขนกุดโชว์เนื้อ torso ข้างหลังปริ้นมาสวยดี แล้วก็แขนอันนี้เป็นเหมือนแขนเหล็กไซบอร์กเลยนะปริ้นมาสวยดีนะครับ ข้างหน้าก็ปริ้นมานะรายละเอียดสวยดีชุดของเดฟ ทรงผมเท่ดีนะครับ นี่มีหน้าแบบว่าโมโหแล้วก็มีหน้าแบบว่า ธรรมดาอีกหนึ่งหน้า อ่ะ Darth Dave เดี๋ยวจะรอดูว่าเจ้าจะเปลี่ยนเป็นยังไงซีซั่นนี้ และ fig ตัวที่ สาม ครับผมของเซตนี้ชื่อว่า Solitus ไม่รู้จักไม่เคยเห็นเลยมาจาก comic หรือว่าสร้างขึ้นมาเองอีกแล้วนะ torso ข้างหลังมีปรินนิดนึง มีผ้าคลุมมาให้นะครับ น่าจะเป็นตัวร้ายของซีซั่นนี้นี่แหละนะอารมณ์หน้าเหมือนใครอ่ะดาร์ซีเดียสเหรอ สีเขียวฟุฟนะมีหน้าเดียวนะครับ แล้วก็ที่ torso มีเหมือนแบบปริ้นเป็นสร้อยจี้อะไรสีม่วงมาไม่รู้นะ ที่ขาข้างหน้าปริ้นต่อลงมาเป็นชุด แล้วก็ lightsaber เป็นสีม่วงอ่ะ อืม แล้วมีโซ่ติดด้วยนะ ยังไม่เคยเห็นแบบอย่างนี้เลยนะ ดาบคู่มีโซ่ห้อยติดกัน เดี๋ยวรอดูในซีรีส์ว่ามันใช้ยังไง มันควงยังไงนะ ดาบน่าจะเท่อยู่กับตัวร้ายตัวนี้ Solitus ต่อไปมาต่อ Brickhead กันดีกว่าง่ายๆ เล่นๆ นี่เลยอสุกะทาโนะร้อยห้าสิบชิ้นเหรอ โอเค ลองดูซิอ่ะสี่ถุงพรึบเรียบร้อยครับผมกับ Brickhead Ahsoka ครับ ต่อเสร็จชอบมากนะไฮไลท์เลยเนี่ยที่อยากเห็นก็คือหัวของ Ahsoka ลายต่อออกมาเท่มากขาวตัดน้ำเงินเนี่ยมีปลายแหลมๆมาข้างบนแล้วก็ข้างหลัง ออกแบบมาเจ๋งนะครับ Brickhead เท่เลยน้ำเงินตัดส้มหน้าก็ปริ้นมาให้เรียบร้อย lightsaber สองเล่มเก๋ๆอ่าเซตต่อมาครับผมกับ เจ็ดห้าสามแปดแปด Jedi Bob Star Fighter นะครับ ชิ้นส่วนก็น่าจะพอๆกับลำเมื่อกี้แหละไม่ได้บอกนะเออนี่เลยมี minifigure มาให้ สอง ตัวครับ Jedi Bob แล้วก็ใครเนี่ย อ๋อ Ackbar Trooper แล้วก็มีก้องมาให้ หนึ่ง ตัว ใช้ชื่อว่า Servo เอส อาร์ Vodroid นะครับผมนี่เลย อ่ะ เดี๋ยวไปต่อกัน ชิ้นส่วนครับผมมีทั้งหมด สี่ ถุง สี่เบอร์นะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์มาให้นี่หนึ่งแผ่นไม่กี่ชิ้น แล้วก็มี part แยกออกมา อันนี้ หนึ่ง อันสีขาว คู่มือ หนึ่ง เล่ม อ่ะ พร้อมแล้วไป เสร็จเรียบร้อยครับผมกับ Jedi Bob Star Fighter ครับลำสีขาวแดงตัดกันนะ เรียบๆง่ายๆครับ มีตรงนี้ขำดีซ่อน Blue Milk แล้วก็มีกล้วยด้วยนะชิ้นหนึ่งเก็บไว้ในนี้เสบียง <laughs> แล้วก็มีโดมตรงนี้เปิดฟรึบขึ้นมาเข้าไปที่cockpit เบาะก็ง่ายๆนะ มีจอปริ้นมาสติกเกอร์มีติดตรงนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดฟรึบต่อตรงแกนกลางแล้วก็ปีกซ้ายขวาประกบนะ ตามหลักของยานนี่ท่อข้างหลัง สามอัน แล้วก็มีปืนอยู่ข้างใต้ครับ ยิงกระสุนได้ สอง อันนะ มีขาตั้ง แล้วก็มีท่อไอพ่นข้างหน้าอีกหนึ่งคู่นะครับ ก็ตั้งได้แบบนี้ display แจ๋วๆ minifigure ตัวแรกกับ Jedi Bob นะครับ กลับมาที่ Yellowhead นี่หัวเหลืองมีเครานะคลาสสิก Lego Minifigure มีผ้าคลุมมาให้ข้างหลังไม่มีปริ้นนะอะไรเลยเรียบๆแบบว่ากลับไปแบบย้อนยุคนะอันนี้นะครับสำหรับ minifigure Jedi Bob ตัวต่อมากับ Ackbar Trooper ครับก็นะ torso เป็นของ Storm Trooper นะมีปริ้นด้านหน้าแล้วก็ที่ขาด้านหน้า ปืนมาให้หนึ่งกระบอก แล้วก็หัวเป็นโมของ Ackbar นะครับมาสวยดี อ่ะโอเค Ackbar Trooper ตัวที่ สาม กับเจ้า Droid Servo นะครับ เอ เค เอ กองสไตล์นะเออก็ง่ายๆต่อ Buildable นะครับ ตึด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 วางคู่กันเทียบไปดูหน่อยครับ นี่เลย Jedi Bob Starfighter แล้วก็ Force Burner Snow Speeder ครับ ก็เป็นสเกลเดียวกันนะวางคู่กันอย่างนี้สวยดี น่ารักดีอ่าสองลำเล็กจากซีรีส์ Rebuild the Galaxy นะครับ ต่อไปเริ่มยานกล่องใหญ่ เซตต่อไปครับ เจ็ดห้าสามเก้าสาม TIE Fighter and X-Wing Mash Up นะครับ ยาน สองลำ TIE Fighter แล้วก็ X-Wing มี minifigure หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวนะครับสำหรับเซตนี้ ชิ้นส่วนน่าจะเกือบเกือบพันชิ้นแหละ อ่ะ เดี๋ยวลองไปต่อกันแล้วสลับปีกเล่นด้วย ชิ้นส่วนครับผมมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เบอร์ แปด ถุงครับ ก็น่าจะแบบว่ายานลำละ สี่ ถุง คู่มือแบ่งเป็น สอง เล่ม เล่มหนึ่งน่าจะเป็นนะ TIE Fighter แล้วก็เล่มหนึ่งก็น่าจะเป็น X-Wing นะตั้งกับแนวนอนนะเออฟรึฟแล้วก็สติกเกอร์ หนึ่งแผ่นแค่นี้เองนะครับ อ่ะ พร้อมแล้วไปลุย
A few moments later.
เรียบร้อยครับผม TIE Fighter X-Wing Mash Up นะครับ ว้าวเลยนะ สเกลดีนะ น่ารักดี แล้วก็ minifigure นี่เลย ห้า ตัว เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับ ชอบไซส์มันอะต่อ ยู ซี เอส มาลำใหญ่เนี่ย TIE Fighter ย่อส่วนลงมาเล็ก แต่ก็นะ detail ครบนะเน้นปีกแข็งแรง เพราะเดี๋ยวมันต้องถอดเข้าถอดออกด้วย นี่เลยเปิด cockpit อยู่ตรงนี้นะครับ มีปืน สองอันนะยิงซ้ายขวาสีเขียว แล้วก็ด้านหลังเป็นแบบนี้ฟรุฟนะมันจะมีตัวแกนที่เสียบปีกจะต่อคล้ายๆกันนะ ส่วน X-Wing ก็ชอบเลยครับนะ เคยต่อ ยู ซี เอส เหมือนกันนี่ก็ย่อส่วนลงมาฟรุฟนะ มีขาตั้งอันนี้พับเก็บได้เวลาบิน แล้วก็ปีกนะครับ สี่ อันนะ ประกบบนล่างข้างละ สอง ก็สามารถกางได้ด้วย ตัวนี้ก็กระจกปิ้นมาเลยสวยงามครับ เปิดปิดนั่งได้ หนึ่งคนนะคนขับ ท่อข้างหลังก็โอเคนะ ครบ X-Wing รู้เรื่อง มาดู minifigure กันครับนี่คนแรกเยซี่สกาล่านะครับ มาพร้อมไม้เท้านะ ก็เป็นชุดเหมือนจะเป็น Rebel นะอ่ามีปริ้นด้านหน้าที่ torso แล้วก็ขาด้านข้างไม่มีปริ้นนะครับ แล้วก็ torso มีปริ้นด้านหลัง ทรงผมเหมือนเนี่ยอารมณ์พวกวากันดาอืมมีสองหน้า นี่หน้าโมโห เอ๊ ตัวที่ สอง ครับกับ Zig Gibling ครับ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นแรกนะเออเพราะเป็นกล่องเก่าใช่ไหมนะถือไอ้ตัวนี้ด้วย brick ที่เป็นเหมือน Kyber Crystal เออในซีรีส์นะชุดก็คล้ายๆนะกับตัวเวอร์ชันกล่องใหม่เลยนะครับฟึบอ๋อคนละสีกันตัวนี้เป็นชุดน้ำตาลแล้วนะซิก ก็จะเป็นสีนี่กากีชุดเก่าแล้วนี่ชุดใหม่สีน้ำตาลนะครับ อันนี้กลายเป็น jedi แล้ว เอ๊ตัวต่อมากับ droid ครับ ชื่อ แอล ทรี จี โอ หรือว่า แอล ทรี Go นะเป็น droid แดงเหลืองนะ เหมือน อาร์ ทู Unit นะครับ นี่เลยปิ๊บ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 ตัวต่อมากับ Rebel Pilot ครับ นี่เลยคนขับ X-Wing ชุดปริ้นมา torso สะใจมากนะที่หน้าอก แล้วก็ที่ขานะครับ ด้านข้างไม่มีปริ้นมีปริ้น torso ด้านหลังรายละเอียดชุด หมวก X-Wing นะครับ สวยงาม แล้วก็หัวหน้าปริ้นเป็น visor กับที่รัดคางมา สอง ด้านแบบนี้นะรายละเอียดปริ้นเยอะดี Rebel Pilot ตัวนี้ และตัวสุดท้ายครับฟิกกับ TIE Fighter Pilot นั่นเองนะครับนะ torso print มาด้านหน้า ขามีปริ้นด้านหน้า แขนไม่มีปริ้นนะครับ torso print ด้านหลังมานิดนึงนะตัวนี้ใน Rebuild the Galaxy TIE Fighter ก็จะพิเศษหน่อยก็คือคนขับเป็นผู้หญิง อ่า นี่เลยนะ ยังมีกิมมิคสลับร่างนะหมวกก็สวยเลย TIE Fighter Pilot ตัวนี้ อืม ปิ้ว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 นี่เลยสเกลแบบที่บอกครับ มันไว้สำหรับเล่นเออน้องๆ น่าจะชอบกันนะครับ คราวนี้มาถึงเวลาสลับปีกแล้วนะมันจะมีตัวที่เป็นแท่งอันนี้ด้วยที่เป็นสลักนะยึดเพื่อความแน่นนะเราก็เอาอันนี้ออกก่อน แล้วก็จึ๊บออกมาแล้วเรียบร้อยปีก TIE Fighter ซุปนี่นะครับ cockpit เหลือแค่นี้ TIE Fighter แล้วของ X-Wing เดี๋ยวเราหุบปีกก่อน นี่ปีกมันกลางอย่างนี้ได้ ชุบแล้วก็หุบได้ มันก็จะมีสลักเหมือนกัน อยู่ข้างใต้ตรงนี้ เราก็ดึงออกมา ซื้ออ่ะเหมือนกันเท่ากันใช้ด้วยกันได้นะครับ สลักปุ๊บนี่ออกมาเป็นชุดเลยปุ๊บนี่ครับ คราวนี้เอา TIE Fighter ใส่เข้าไป เห็นนะมันต้องอย่างนี้เข้าไหมเย้ <laughs> เห็นแล้ว นี่แหละ ตอนที่แบบ เห็นในซีรีส์ก็แบบขำอ่ะ เออ อืมเรียบร้อย คราวนี้ขาตั้งออกมาไม่ต้องใช้แล้ว เพราะมันตั้งกับปีกได้แล้ว X-Wing เออ เอาดิ อ๋อ ต้องใส่ตัวสลักล็อกกลับเข้าไปด้วยนะครับ ก็ตามตำแหน่งเดิม โป๊ะ แล้วก็ปีกซ้าย โบ๊ะเรียบร้อย แล้วมันตั้งได้ไหม เอ้ย มันก็ตั้งได้อยู่บนขาอย่างนี้เลย เขาก็เออทำออกมาดี ฮาดี อันนี้ก็พับเก็บหน่อย กลางปีกก่อนจึ๊ดจึ๊ดเฮ้ยขึ้นมาอีกอันหนึ่งจึ๊ดจึ๊ดอย่างนี้ เอ้ย ชอบไทย X-Wing ไอตัว fighter อันนี้แอบแปลกๆไปหน่อยอะคราวนี้ใครไล่ใครอ่ะ ต้องเป็นตัวนี้ไล่ตัวนี้ ตัวนี้ไล่ตัวนี้ ฟิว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 อ่ะ เหลือ The Dark Falcon อีกหนึ่งกล่อง Let's เซตสุดท้ายครับผมกับ
Go!
เจ็ดห้าสามแปดเก้า ความยาก สิบ บวกกับ The Dark Falcon นี่เลย minifigure หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัว ชิ้นส่วนกี่ชิ้นไม่แน่ใจเดี๋ยวหาข้อมูลมาใส่ให้นะครับ รายละเอียดนะมันจะว้าวกว่า ยู ซี เอส Millennium Falcon อีกเพราะว่ามันมี Interior ภายในเป็น Play Set นะครับผมอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวเทียบกับ ยู ซี เอส ให้ดูด้วยว่ามันต่างกันสเกลใหญ่เล็กขนาดไหน พร้อมแล้วก็ไป ชิ้นส่วนของ The Dark Falcon ครับผมนี่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สิบ สิบห้า ยังไม่หมด สิบหก สิบเจ็ด เบอร์ สิบเจ็ด ถุงครับ แล้วก็จะมีถุงแยกชิ้นส่วนมานิดหน่อย มีตัวกระจกมานะแล้วก็มีตัวเส้นๆที่เอาไว้ดัด สติกเกอร์หนึ่งแผ่นครับ นี่เลยหลายชิ้นอยู่เหมือนกันเฮ้ยมีตัวหน้าจอนี่เดจาริก เกมหมากรุกอ่ะสวยงาม คู่มือหนาใช้ได้เลยหนึ่งเล่มเต็มๆ นี่ กี่หน้าเนี่ยสามร้อยกว่าหน้านะครับฟึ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 บเบอร์หนึ่งเรียบร้อยครับ ได้โครงของ The Dark Falcon มานิดนึงแล้วนะ ขนาดน่าจะใหญ่กว่าหน้ากล่องนะครับสำหรับ Dark Falcon อ่ะ ไปลุยกันเบอร์สองกันต่อ เบอร์สองครับได้โครงมาเพิ่มนะครับ ใหญ่ขึ้นมาอีกนะนิดนึงแล้วนี่เลย ตอนนี้ใหญ่กว่าหน้ากล่องแล้วโครงเรียบร้อย เบอร์สามเรียบร้อยครับ ต่อพื้นนะของยาน นี่เลยแน่นๆแล้วฟุบตอนนี้กลายเป็นตัวอะไรยังไม่รู้เลย <laughs> ลุยกันต่อเบอร์สี่เบอร์สี่เรียบร้อยเริ่มต่อภายในครับ ตรงนี้น่าจะเป็น cockpit นะ ห้องขับ Millennium Falcon แล้วก็มีตรงนี้เป็นเหมือนโลโก้เนี่ยของ Rebuild the Galaxy แบบว่าเป็น Dark Falcon โลโก้ Empire Imperial อะไรไม่รู้เออในซีรีส์นี้นะ เบอร์ห้าเรียบร้อยครับ เราได้นี่เลยแผงข้างนี่คือไฮไลท์ของ The Dark Falcon มันจะมีตัวสีแดงเทาใสนะ เป็นไฟท้ายมาสวยๆเลย ไม่ต้องติดสติกเกอร์นะครับ มาแล้วหนึ่งส่วนสี่เสี้ยวหนึ่งนะน่าจะเบอร์หกอีกครึ่งหนึ่งมั้งแล้วเบอร์หกเราก็ได้นี่เลยครับ ไฟท้ายมาแล้วอีกครึ่งหนึ่งนะครับ นี่เลยหนึ่งสองสามแผง แค่นี้นะฟึบ นะกันชนหลัง <laughs> แล้วก็มี minifigure ตัวแรกมาแล้วครับ fig ตัวแรกก็คือนี่เลยครับท่านลอร์ดไวท์เวเดอร์เท่มากครับนะเวเดอร์สีขาว
ผม
Exclusive เฉพาะเซตนี้ หมวกขาวชุดขาวผ้าคลุมขาว lightsaber เป็นสีฟ้า นี่หน้าจึงและก็หน้าครับมีหน้าเดียวนะเป็นหน้าเวเดอร์ตอนแก่ <laughs>
มาต่อกันที่เบอร์เจ็ดครับผมเราก็จะได้ภายในแล้วนะมีตรงกลางตรงนี้นะครับมี surfboard สีเขียวของลุคด้วยแล้วก็มีห้องเหมือนเป็นห้องขังนะสีแดงนะอันนี้ใสๆเอาไว้ขังไว้เวเดอร์นะครับนะก็เริ่มมาแล้วครับกับ interior แล้วก็มี minifigure ครับตัวต่อไปก็คือ Darth Rey นั่นเองนี่เลยเป็นสีดำนะเราก็เห็นจากในหนังและเรย์เกือบเป็นซิดนะครับก็เรียบๆตัวนี้มีผ้าคลุมด้านหลังแล้วก็มี lightsaber ดาบคู่นี่เลยสีแดงของ Darth Rey เบอร์แปดครับผมก็เริ่มต่อคานนี่เลยสองข้างนะตรงกลาง center ของ The Dark Falcon ค้ำอยู่กับตรงห้องตรงกลางนะเอาละเป็นรูปเป็นร่างและลุยกันต่อเบอร์เก้าครับเบอร์เก้าเราก็จะได้คานตรงนี้ครับหลังคาที่เชื่อมต่อกับ cockpit นะตรงนี้ติดสติกเกอร์นะครับนะสามชิ้นแล้วก็มีด้านข้างตรงนี้ก็ประกบปิดไปเรียบร้อยแล้วก็มีสติกเกอร์ด้านบนตรงนี้กลมๆนะอีกสามจุดเริ่มแล้วอ่ะมา Millennium Falcon Dark Falcon เบอร์สิบกันต่อเบอร์สิบครับเริ่มต่อนี่เลยผนังด้านหน้าแล้วก็เหมือนตรงคอนะที่จะยึดนะครับตัวด้านหน้าของ Falcon ที่เป็นซ้ายขวาแหลมๆสามเหลี่ยมแล้วก็มีปิดด้านข้างนะตรงนี้เรียบร้อยเหมือนผนังกำแพงอ่ะอ่ารอบยานตอนนี้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ minifigure มาให้เบอร์นี้ก็คือ Beach Luke ครับกวนมากตัวนี้นี่ถือ Blue Milk ด้วยนะใส่ชุดแบบว่าเที่ยวชายหาดไม่สนใจอะไรนะมีใส่แว่นด้วยนะครับ screen print มาสองด้านนะอีกหนึ่งตัวก็คือ Darth Dave ครับผมนี่เลยมากับผ้าคลุมสีดำนะชุดสีดำแขนสีเทาเข้มอีกข้างหนึ่งปริ้นมาคล้ายๆกับตัวที่ออกมาใหม่เซตสองพันยี่สิบห้านี่คือเวอร์ชันใหม่ครับฝั่งซ้ายจะไม่มีผ้าคลุมแล้วก็แขนขวาก็คือจะเป็นเหมือนแบบเสื้อแขนกุดเลยโชว์เนื้อนะครับแล้วก็เออ torso กับขาก็ปริ้นคนละลายกันด้วย ต่อมาเบอร์เท่าไหร่แล้ว สิบเอ็ด ป่ะเนี่ย อ่า ก็จะเริ่มมีภายในนะ มีตรงนี้เป็นเหมือนจอ เอาไว้ดูควบคุมติดสติกเกอร์นะครับ มีเตียงเป็นห้องนอน สอง เตียงอยู่ฝั่งนี้ แล้วก็ห้องนี้กับห้องนั่งเล่นเล่นเกม เก้าอี้สีแดงนะพนักหลังติดสติกเกอร์ จอพวกนี้ติดสติกเกอร์หมดเลย เป็น dejarik แบบไม่ได้เป็นบอร์ดเกมแล้ว เป็นแบบสมัยใหม่นะครับ controller เหมือน PlayStation แล้วก็เป็นจอเล่นเกม dejarik ตรงนี้ก็จะมีกล่องใส่เหมือนเสบียงสมบัตินะครับ minifigure ตัวต่อมาก็คือ Bounty Hunter ซี ทรี พี โอ ครับ ก็จะคล้ายๆกับ ซี ทรี พี โอ ทั่วไปมีแค่ตรงแขนแบบอารมณ์เหมือนแบบว่าเป็นไซบอร์กอ่ะ เออ ตัวนี้มันคือ Bounty Hunter แล้วก็ตาของ ซี ทรี พี โอ จะเป็นสีแดงนะครับ และ fig ตัวสุดท้ายก็คือ Darth Jar Jar สุดเท่เลย เป็นเจ้าของ The Dark Falcon นะในซีรีส์นะ เป็นเหมือนแบบว่าคนคุมตัวร้ายสุดนะ มี lightsaber อารมณ์คล้ายๆของ Darth Maul เป็นกระบองคู่ ชอบหัวครับ โมของจาจ้าตัวนี้สวยเลยนะ รุ่นใหม่ เบอร์ต่อมาครับผมเริ่มต่อนี่เลยมีเก้าอี้ throne ด้วยนะ คล้ายๆกับเก้าอี้ของพาลปทีน แล้วก็มีนี่ข้างล่างเป็นขาตั้งมีปงมีปืนนะ ตอนนี้ตั้งลอยขึ้นมาแล้ว แล้วก็จะมีป้อมปืนข้างบนตรงนี้ที่เป็นฝากลมๆนะครับ ปิดสามารถเปิดออกได้อ่าหมุนปืนเล่นได้ แล้วมันก็จะมีเหมือนเป็นห้องซ่อนอยู่ข้างในนี้ มีตรงนี้เหมือน escape pod อะไรอย่างเงี้ยให้ fig สองตัวเข้ามาเกาะแล้วก็ดีดตัวออกจาก The Dark Falcon
Test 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 เบอร์ สิบสาม ครับ ไมค์กลับมาแล้ว เมื่อกี้ต้องไปพากย์เสียงใส่เพราะว่า ไมค์ดับไปไม่รู้เรื่องอัดไปถ่ายไป <laughs> ต่อเพลินจัด อ่ะ กลับมาถุงที่ สิบสาม เราก็จะได้ส่วนของหน้ายานนะครับ ไฮไลท์สามเหลี่ยมหนึ่งข้างมาแล้ว ตรงนี้แล้วก็จะมีตัวคันโยกมีอะไรไม่รู้ระบบตรงนี้ อ่ะ ต่อไปเบอร์ สิบสี่ น่าจะเป็นฝั่งนี้แหละนี่ครับผมได้ด้านหน้ายานอีกข้างหนึ่งมาแล้วนี่เลย Millennium Falcon The Dark Falcon มาโครงครบแล้ว ต่อไปก็เหลืออีกสามถุงก็น่าจะปิดข้างบนนี้หมดแล้ว อ่ะ ลุยกันต่อ เบอร์ สิบห้า ครับผมได้หลังคา นี่เลยตัวโค้งด้านหลังของ Millennium Falcon มาแล้ว ต่อทั้งหมดแยกเป็น สาม ชิ้นนะกาบขวาตรงกลางแล้วก็ซ้าย แล้วมันก็เปิดเล่นได้นะ มีบานพับนะครับเขาทำกลไกมานะไม่เหมือน ยู ซี เอส นะนี่ก็สามารถโยกขึ้นฟูบเพื่อ access เข้าไปที่ภายในเอา fig เข้าไปเล่นได้แบบนี้อ่าฮะ อ่ะ เบอร์ สิบหก กันต่อ เบอร์ สิบหก เรียบร้อยครับผม ใส่ตัวโดมนะสีแดง ปริ้นมาสวยงามครับ แล้วก็ชิ้นหน้าตรงนี้ด้วย อันนี้เราสามารถนะต้องดึงออกนะถอดออกแบบนี้นะครับ แล้วก็สวมเข้าไปนะ cockpit แล้วก็มีหลังคานะครับด้านข้างตรงนี้ที่บอกตอนแรกนึกว่า control อะไรมันเอาไว้เสียบหลังคาตรงนี้นะแล้วก็ตรงกลางอันนี้โยกออกมาเปิดฟืฟแล้วก็นี่ยกขึ้นอย่างนี้ซึฟอ่าเบอร์ สิบเจ็ด เบอร์สุดท้ายเรียบร้อยครับผมกับ The Dark Falcon นี่เลย หลังคาสุดท้ายพร้อมตัว beam นะ Laser Beacon ไฮไลท์ของ Millennium Falcon อ่ะ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดรวมๆอีกทีหนึ่งกันครับ
One eternity later.
Minifigure ทั้ง หก ตัวครับ Exclusive กับชุดนี้ The Dark Falcon ครับผมนะสวยดีนะต่อเสร็จแล้วก็อย่างที่บอกว่ามันจะใหญ่กว่าที่หน้ากล่องนิดนึงนะสเกลเป็น Play Set นะครับนะลูกเล่นดีเลย แข็งแรงนะแข็งแรงกว่า ยู ซี เอส อีก <laughs> นะเปิดฟุบนี่ให้ดูอีกหนึ่งรอบซึงซึงวุบชุมซึมซึมนี่เลยเปิดหลังคาเป็น play set แบบนี้ แล้วก็เอา minifigure เข้าไปใส่เล่นนะว้าวอยู่ ว้าวอยู่ หมุนตัวโชว์หน่อยครับ สามร้อยหกสิบ องศาครับกับ The Dark Falcon นะ สวยงาม เท่ นี่แหละครับทุกชุดเรียบร้อยวางรวมกันแบบนี้นะมี Brickheads Ahsoka ด้วย นี่ตั้งแต่ Snow Speeder Force Burner ใช่ไหมแล้วก็ไปต่อ Jedi Bobs นะครับ Starfighter X-Wing TIE Fighter แล้วก็ TIE Fighter X-Wing Mash Up นี่ทั้งหมด ห้า ลำกับ fig รวมกันซีรีส์นี้ สวยงามนะสเกลโอเค รวมด้วยกันวางเป็นชุดอย่างนี้ แจ๋ว สรุป The Dark Falcon จบไปประมาณ สี่ ชั่วโมงนะอันอื่นจบแบบไม่ถึงชั่วโมง เออไอคู่นี้ชั่วโมงหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ชิ้นส่วนก็นะตามที่บอกที่แปะไว้ให้ดูแล้ว ยังหากันได้ทุกชุดใน Lego Store ยังเห็นอยู่หมดนะ ยังไม่หมดนะกับซีรีส์นี้นะครับ LEGO Star Wars Rebuild the Galaxy ใครอยากได้ก็ลองไปดูราคาไม่แน่ใจแล้ว เพราะว่ามันนานแล้วรู้สึกว่ามันจะลดด้วยนะคูปองคูปองอะไรเงี้ยก็รอดูใครอยากได้ก็ไปจัดกัน เดี๋ยวจะลองเอา The Dark Falcon นะขึ้นไปเทียบกับ ยู ซี เอส Millennium Falcon ตอนนี้กะว่าคนละไซส์กันเลยแหละ เออ แต่เดี๋ยวเอาขึ้นไปเทียบให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงตัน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 นี่เลยครับ The Dark Falcon กับ Millennium Falcon ยู ซี เอส พ่อกับลูก <laughs> นะก็อย่างที่เห็นเลยไซส์นะนี้ลงไปแบบว่าจืดนะยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งเลยของ ยู ซี เอส นะ แต่ขนาดนี้บอกกำลังดีนะถือมือเดียวได้เล่นเป็น play set ได้นะครับอ่ะใครดูเลโก้แล้วก็อยากดูซีรีส์ก็ตามไปดูทาง Disneyplus นะซีซั่นหนึ่งแล้วก็ซีซั่นสอง สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ หรือว่าใครดูซีรีส์แล้วอยากได้เลโก้ก็ไปจัดกันนะ มันมี character หนึ่งนี่เลยครับ เจ้าแจ็คสันเดอะเลปี้เออเจ้าแจ็คเจ้ากระต่ายนะ เป็นเหมือน smuggler เออตัวร้ายแล้วก็กลายมาเป็นฮีโร่ pilot จาก comic เขาก็เอามาเป็นเลโก้ด้วย น่าจะมี minifigure ตัวนี้นะเห็นคนไป MOC กันอยู่ หาหัว Bugs Bunny มาใส่แล้วก็ชุด Rebel ก็น่าจะคล้ายอยู่นะเออแต่เสียดายเลโก้น่าจะทำออกมาสักตัวหนึ่งหรืออาจจะมีออกมาก็ได้นะหลังซีรีส์ก็ได้ รอชมกันต่อไป พร้อมแล้วเดี๋ยวจะไปเปิดซีรีส์ดูแล้วเหมือนกันครับทุกคนแล้วเจอกัน May the Force be with you. Woof.